ห้วยปิล็อกกี้ได้มาหนึ่งตัวครับ นายพงเก็บแต้มได้หนึ่งแต้ม เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ เพื่อที่จะ เข้าแพแล้วก็ เดินทางกลับบ้านครับ ปากครับลำบาก โอ้ยเต็มปากเต็มคำ ไม่ต้องรีบ ได้ไปหนึ่ง หย่อนไว้หย่อนไว้ อ้าวตัวที่สองสำหรับวันนี้ครับ ถ่ายภาพนิ่งครับ มาอีกแล้วครับ คอกที่สองครับ เป็นไม้พง วางลง ปลาป่าอีกแล้ว ตัวเดิมตัวที่กัดหลุด ตัวนี้แหละตัวเล็ก ปลาป่าครับปลาป่า วู้ในที่สุด เดี๋ยวลง ไม่กินครับ เคี่ยวครับคอกนี้ ชะโดคอกเงียบแล้ว ผมมาเล่นชะโดป่าครับ แต่โอกาสกัดนี่มันจะน้อยมากเลยเพราะว่า มันร้อนละ ช่วงเลยสิบโมงก็จะเงียบหน่อย โดป่า จะมีแต่พวกเด็กแว้นแหละ รอจังหวะฟุกฟุกเจอกัดลัง นู่นจิบ ฝั่งนู้น นี่เข้ามาข้างในห้วยล็อกคู่ครับ คราวที่แล้วน้ำขุ่นนะ คราวนี้น้ำเริ่มใสแล้ว น่าจะพอมีตัวอยู่มั้ง ตกปลานี่ก็สุ่มเอาเหมือนกันนะ อุ้ย ไต่ไต่ไต่พงไต่พง เอาแล้วครับไต่พง ไต่พงครับไต่พง ตอนมันจิบบอกไม่เชื่อไม่ใช่ เป็นไงล่ะครับ จบเลย ทีเดียวแค่นั้นแหละครับ
รีบ
<laughs> โอ้ เขี้ยวมาก
อุ้ยมีที่ผมไม่ถนัดครับ
มันคงจะ มันคงจะ ไข่อยู่แถวนี้แหละปลาเนี่ย มันจะมีพวกไอ้ เศษหญ้าไงกองแบบเนี้ย แล้วมันก็กัดรังไข่อยู่ตรงเนี้ย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ยอดก็ไม่ได้เลยครับ
ได้
รอดูอีกตัวนึง
ไม่อยู่มันเป็นปลา
มันกัดไม่โดนเบ็ด
ปลาป่าปลาเดี่ยว
นี่คืออัพไม่โดนนี่ไง มันไล่มาเป็นแนวเลย
ไหม เข้ามาใกล้เกินไป
ตั้งแต่มันติด
ปากห้วยปิล็อก คู่ เฮ้ยต้นน้ำ ขึ้นมาต้นน้ำ
ตะปูเวียงได้นะ
นะ
ขึ้นนี่
เบี่ยงเลย
เวียงไม่ได้เลยติดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีบุกเบ็ด
วะ เฮ้ย อยู่ไหม อยู่เปล่า
ไม่อยู่ อาจจะมาแก้สายเดี๋ยวที่ มาอย่างนี้
หลังมันหลังมัน หลังมันเลยแล้วเนี่ย ถอยออกไปก่อน ถอยออกไปก่อน
โอ้โห ไม่อยู่
ปลาครับปลาป่า เฮ้ยปลากัดลังเขียวอื้อเลย เขียวอีกเลย
ใช่ไหมครับ
ย้อนไว้ย้อนไว้ ยก เย้ ปลาป่าหรือปลากัดลังวะเนี่ย
ปลากำลังครับ
ปลากัดลังเขียวเขียวอยู่
นี่ลุงมันออกมาแล้ว
อู้ ฮะ ปลาคอกปลาคอก โอ้
ไอตัวนี้รายการผม
เยี่ยมเลยครับ
ใช่ไหมครับ
อ่าตัวที่สองสำหรับวันนี้ครับ
ตัวที่สาม
อ่ะเราถ่ายภาพนิ่งครับ เนี่ยครับผลงาน ไตพงครับ ต้นน้ำปีล็อกคู่นะครับตัวนี้ ไตพงเป็นคนพายเรือนะครับ <laughs> ประมาณสี่โลครึ่งครับ โอเคครับผมไปต่อ
สุดลองหวยครับ ก็ขึ้นไปบล็อกคู่ แม่ปูแม่ความว่าตรงเจดีหรือว่าไงครับ
ถึงเจดีเปล่า
ฮะ
ถึงเจดีไหม
ก็เจดีที่เราเห็นบ้านลุงไก่นั่นแหละ
อ๋อ
มันเจดีเดียวกัน
อันนี้คือ ห้วยปิล็อกคู่แล้วก็ข้างบนจะเป็น หมู่บ้านปิล็อกคู่
ครับ
บนเขาจะมีเจดีวัดอยู่
เจดีของปอสันต้นครับ
เจดีของปอซับต้นเหรอ
ครับที่เราเห็นบ้านลุงไก่ครับ
อ่า
ที่เขาจุดพลุกัน นั่นก็คือเจดีย์ปอสันต้นครับ
อืม ข้างบนมีหมู่บ้านนะครับตรงนี้ ข้างบนจะน้ำขุ่นและก็เย็นมาก ชะโดไม่มีตัวแน่นอน อันนี้จะมาลุ้นกระสูบกับปลาพวงครับ เผื่อฟุก เผื่อฟุกเฉยๆก็คือมาชมธรรมชาติกันนี่แหละ ไม่ได้ตั้งใจมาตกปลาเลยตรงเนี้ย รู้อยู่ว่ามันไม่มีปลา น้ำก็จะเริ่มขุ่นขึ้นเรื่อยๆ
แล้วเราก็เล่นน้ำฝนเลยครับ
ฝนก็จะตกละ <laughs> เหมือนเดิมครับ รอบที่แล้วก็ฝนตก รอบนี้มาก็น่าจะตกรอบ ช่วงบ่ายแล้วมั้ง
วันไหนเราเสื้อเปียกเลยครับ
อืม
บ่ายครับ เราคือ
อากาศเย็นดีมากเลยข้างใน
เสื้อเปียกเป็นทางตรงนี้
น้ำขุ่นต้องใช้เหยื่อผิวน้ำครับผมเลือกใช้เหยื่อผิวน้ำ ไม่รู้จะถูกสูตรต้นตำรับหรือเปล่า <laughs> ไปลุ้นกัน ถ่ายไปเรื่อยๆ ฝนตกแล้วครับ ฝนก็ร่วงอีก ตอนนี้ก็กำลังลงนะครับ ออกจากไอ้นี่ ออกจาก ต้นน้ำละ ฝนมาครับ ฝนไล่ ไม่ไหว ตกปลาด้วยเหยื่อปลอมนี่ต้องตีเป็นพันๆหมื่นๆครั้งเลยนะ ถึงจะ กัดที่
นี่ครับพี่ก๊อฟ
<laughs> ดู
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
เอาเลย ดูหมายก็ค่อยไม่ออกไม่ค่อยออกเท่าไหร่แล้วก็ตีมั่วไปเรื่อยๆ ฝนตกแล้วครับ ว้าย มาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับ
ฝนให้ลง
ไปไป หลบหลบ ครับบรรยากาศฝนตกแดดออกครับ
มันก็ หายใจ
ตกปลาร้อนครับไม่ใช่หนาวนะไม่ใช่เย็นนะร้อนมากเลย แดดออกด้วยฝนตกด้วย มาตกปลาต้อง ช่วงนี้ต้องติดเสื้อกันฝนมาด้วยครับ จะได้ ไม่เป็นไข้กันครับยาพาลงพาราเตรียมให้พร้อม สวยงามมากเลยแต่มันไม่กัดนะมันไปกัดรังอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วมันก็ออก พาคอกออกไปข้างนอก ปลา
นี่
ปลาปากห้วยนี่จะรู้สึกจะเยอะพอสมควรแต่มันรู้สึกจะเคี่ยวมาก กัดหลุดไปตัวหนึ่งโอ้เสียดาย ได้มาสามแต้มแล้วครับคลิปนี้ รอดูว่าจะเก็บได้อีกกี่แต้ม สำหรับเหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นกบตีนเตะนะครับ กับ buzzbait เมื่อเช้านี้ก็ได้ คอกก็เป็น spinnerbait ครับ ส่วนคอกน้ำลึกก็จะใช้เหยื่อ เหยื่อดำลึกครับโอ้ติดติดซะแล้ว เหยื่อดำลึกก็ พอมันขึ้นมาจิบปุ๊บก็ ตีเข้าไปข้างคอกหรือเลยคอกไปสักสองเมตรพอดี ครับ แต่ก็ ต้องสังเกตครับต้องเป็นคอกเล็กมันจะเคี่ยวมากเอ้ย มันมันจะดุ คอกใหม่ๆจะดุหน่อยส่วนคอกที่ ตัวเท่า นิ้วมือเรานี่ก็เริ่มเคี่ยวละ ครับ หาคอกลายแดงให้เจอนี่ มีสิทธิ์เยอะ ครับ ที่ตีตีนี่คือตีสุ่มๆก็คือตีปลาป่าอย่างเดียว หรือไม่ก็ปลาที่มัน จังหวะว่าเราตีไปเจอรังมันพอดี ก็จะหวงรังหน่อย อ่ะหญ้าขึ้นเป็นอุปสรรคอยู่พอสมควร โอเค กัดกัดน่าจะกระสูบมั้ง น่าจะกระสูบ ทำเลดีมากเลยครับ น้ำท่วมยอดหญ้า ปลาก็กัดรังแต่เราไม่รู้ว่ามันกัดตรงไหนก็ตีสุ่มไปเรื่อย อ่าแต่พงโชว์โชว์ โชว์หน่อยดิ ตึม ขวาซ้ายซ้าย ตีไปเลย นั่นละ ชมฝีมือไต่พงครับ เงียบกิ๊บ ไต่พงโกหก <laughs> โกหกกันแล้วแต่มันจิบจริงๆอ่ะตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กัดตรงนั้นทีหนึ่ง โอเคย้ำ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 ไปอีกเลย เงียบ เงียบกริบ โอเคเดี๋ยวไต่พงได้เราค่อยถ่ายกัน ไต่พงอยากดังนะครับตอนนี้ ต้องเก็บแต้มให้ได้
ได้หนึ่งแต้ม
อุ้ย ชนต้นไม้ ดิ ตุ้ม
โอ้โหแม่ง
โอ้ย
เกือบได้แล้วกู
ไต่พงโมโหครับ ไล่มา กัดไม่ติด
โอ้โหเซ็งจัด
มีปลาครับสภาพแบบนี้มีปลาครับ ออกไป ตีลูกคอกข้างนอกดีกว่า ให้ชาวบ้านเขา หยอดปลาหมอครับปลาหมอตะกับ อ๋อท่าปอครับ น้ำกำลัง ท่วมหญ้าพอดีเลย ท่าปอ ได้แล้วครับโอ้ย ลุด ไอ้พงลุด เฮ้ยโอ้ย
ผมวัดแล้วนะ ผมวัดแล้วนะ
เกือบดังอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยวัดแล้วทำไมเฮ้ย
เกือบเฮ้ยมาอีกแล้ว เกือบดังแล้วได้แล้ว เกือบดังเกือบดัง โอ้ยไต่พง อะไรวะ
ผมวัดแล้วนะทำไมมันไม่อยู่อ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงครับท่านผู้ชม
เอาไหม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 
ทำไมก็แนะนำครับผู้จัดการ
ปลากำลังกัดลังเลยแถวเนี้ย วนเวียนอยู่แถวนี้แหละไอ้ขี้ดื้อเนี่ย นั่นแหละ หาเรื่อยๆ
ไม่ เกือบดังเลย ผมวัดแล้วนะครับนะปูครับ
อืม
แล้วทำไมมันไม่อยู่ครับอยากรู้เหตุผล
วัดไม่ติดไงมันกัดไม่ขาดกัดไม่โดนเบ็ด
พอคนแม่มึงเจ็บอีกแล้ว
อ้าว ใส่อารมณ์แล้วครับใส่อารมณ์แล้วครับ ไต่พงเริ่มใส่อารมณ์แล้วครับ
สติมาปัญญามี
โอ้ยไล่กวดมา
โอ้โหนะกู
มาแล้ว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 ตุ้มตุ้ม
ผมไกลกว่าหน่อยนึง
อ่า โอ้ย เอาให้ได้ทีเถอะไต่พง จะได้ไม่เสียชื่อ
ผมเกือบได้แล้ว ครับผมครับเกือบได้นะครับ
เอาโอเค ปลาป่าครับปลาป่ามันขึ้นตัวดำเมี่ยมเลย
นู่น
ได้เปล่าได้เปล่า หลุดเปล่า หลุดเปล่า ออกมาแล้ว ออกมาแล้วว้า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 ว ปลาป่า ปลาป่าครับปลาป่า วู้ได้ที่สุด เดี๋ยวลงกระชังก่อนเย้ <laughs> ใส่ผงแห้วอีกแล้ว วู้ชี้เป้าแล้วก็ยังไม่เอาสมน้ำหน้า
เออมันมายังไม่ถึงนี่ครับเยอะ
<laughs> เป็นไงล่ะครับพี่น้อง
เรือมันมาไม่ถึงเลย
โอเคครับ ระวังคัน เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งก่อน ตรงนี้คือท่าปอนะครับท่าเรือปอสามต้นครับ น้ำกำลังท่วมหญ้าดีเลยครับ ไต่พงกัดฟันตีต่อไปครับ <laughs> อะไรนะเขาเรียกตีไข่ยังไม่แตกครับตัวใหญ่ ตบแต่เด็ก โอ้แล้วใครจะมา เขาเรียกว่าอะไรแล้วใครจะมาไอ มาตกปลาด้วยอะไรแบบเนี้ย นะ ชี้เป้าให้แล้วยังไม่สำเร็จการเนี่ย
แล้วกูเอาก่อนนี่ครับ
ครับ ตรงนี้แล้วครับผม ท่าแพท่าปอเนาะ ท่าเรือปอสามต้นครับตรงนี้ กำลังดุเลย เดี๋ยวเราวน เดี๋ยวเข้าไปนู่นอีก พายไปนู่นก่อน
ไม่พักนี่เลย
นั่นแหละพาย
แป๊บนึง
เลาะเลาะไปเรื่อย เดี๋ยวค่อยกลับออกมาเนี่ยมันปลาคือตอนเนี้ยมันเป็นปลา ปลาป่าปลาจรครับ ปลาคอกนี่ ค่อนข้างจะเคี่ยวมากแล้ว ก็ต้องเล่น
อันนี้มันกำลังจะวางไข่ใช่ไหมครับ
ปลาป่าปลาจรซึ่ง ช่วงเช้ากับช่วงเย็นครับ พอได้มัน ตีเข้าป่าเนี่ย โอ้เสีย action เลย โดนไปสองตัว เสีย action เลย อ่ะพอได้พอได้ โอเคครับไปลุยต่อครับ
แล้วปูครับ
เนี่ย เอาดิเอาดิ ตรงนี้ก็น่าจะ น่าจะรังมันนะเนี่ยตรงนี้น่าจะรังไข่มันเนี่ยเนี่ย นั่นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนี้น่าจะรังมัน ดูเหมือนไข่กองเลยเนี่ย เหมือนไข่กองเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ไม่ใช่ครับใบบัวใบบัว นั่นเลยจิบแล้วจิบแล้ว จิบแล้วใครมาก่อนเอาใครมาก่อนใครมาก่อนใครมาก่อนครับจิบเมื่อกี้ครับ นี่ไง มาแล้ว
โอ้ น้ำปูขี้โกงอีกแล้ว
อยู่ไหม ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว โอ้ยปลาป่าอีกแล้วปลาป่าอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๊บ
น้องปูขี้โกงอ่ะ
ปลาป่าอีกแล้วครับโอ้
น้องปูตีเข้าไปใกล้ๆมันเองอ่ะโอ้
สุดยอดครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยกำลังดูเลย อ่ะโอเคครับ
อุ้ย
ตัวนี้ ฮะ เป็นไร
คันที่ตา
อ้าวโถ่เอ้ยไม่หลบ โอเคครับ
กลัวหลุด
ตัวนี้เอาไง ไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
มันเต็มตู้แล้ว โอเคครับโอเคครับ ปล่อยปลาไปตัวหนึ่งครับกระโดดลงเรือ ไต่พงนี่ไม่ดูเลย
อ่าโดนอีกแล้วผมว่าแล้วแกก็ต้องมาที่ใต้พง ยังอยู่เว้ย
ปลาป่าอีกแล้ว ตัวเดิมตัวที่กัดหลุด
ไม่ใช่
ตัวนี้แหละตัวเล็ก
ตัวเล็กกว่า
อ่าเอาไป ยังไงเนี่ย ฮะ
ที่เดิมครับนปูก็เหยียบไว้
โอ้
นปูครับตัวนี้ผมเกาะสิครับ
ฮะ
เหยื่อตัวนี้ครับ
โอ้ไอ้นี่เขาตกอยู่
<laughs> นปูต้องโฆษณาเหยื่อครับ
มืดแล้วครับ เรียบร้อย เมื่อกี้ก็ ตกเด็กไปตัวหนึ่ง ประมาณโลหนึ่งครับ แล้วก็มืดละน่าจะไม่กินแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าที่พักกันครับวันนี้ ปิดเกมที่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าหกตัวครับผมสำหรับวันนี้ big size ปลาป่าสามครับ แม่คอก
สอง
สอง แล้วก็ แหวน ใช่ไหม แหวนหนึ่ง โอเคครับผม กลับที่พักก่อนพรุ่งนี้เช้ามาลุยแต่เช้า เนี่ยน่าจะตรงนี้แหละพรุ่งนี้เช้า ไม่น่าจะพลาด ถ้ามีปลาจรนะถ้ามีปลาจรก็คงจะกินเหมือนเดิม เย็นๆนี่ปลาที่นี่ไม่ระแวงเลย นี่เป็นที่ ช่วงฤดูหรือเปล่าด้วย โอเคครับ กลับที่พักกันครับผม ตีไปด้วย เผื่อฟุก
พอละ
อ่าเรามาดูเมนูวันนี้ครับผม วันนี้
คนจัดไม่ธรรมดานะ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอันนี้
ลูกจิ้มปลาชะโดเหรอหรืออะไรไตไตว่าไง
สายพง นะ
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ซูชิปลาชะโดครับ
ชาบูครับ
ครับอ๋อชาบู ชาบูเนาะ ก็จิ้มจุ่มครับวันนี้ เมนูปลาตัวเล็กสุด ประมาณสามโลครับตัวนี้
เฮ้ย
มา
ถ้าเป็นผู้หญิงพูดอย่างนี้นะตั้มเลยนะเนี่ย
กินข้าวเสร็จก็นอนครับ วันนี้น้ำจิ้มเด็ดเลย
พริกหวาน
พริกหวานครับพริกกะเหรี่ยงครับ
พริกกะเหรี่ยงหวานแห้ง
กับแพรพอสามต้นครับ
ต้องให้ลุงทินลอง
มาพักกันได้ครับผม ยินดีต้อนรับเลยแต่คุณต้อง เอ่อ self-service นะครับ บริการตนเองกับข้าวกับปลาต้องมี ที่นอนมาด้วยหรือเปหรือเต็นท์อะไรก็แล้วแต่ครับหรือจะนอนจากยุงก็แล้วแต่ครับ
ตัวเรียบร้อยใส่เสื้อมาก
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
มานอน
อยู่ในกล้องหมดแล้ว
มาพักค้างกันได้ครับ ยินดีต้อนรับครับอนาคตก็จะ น่าจะเปิด เก็บตังค์บ้างเนี่ย หัวละร้อย
โอ้ฟรีครับ
หัวละร้อย ต่อคนต่อคืน
หากินเอง
หากินเองครับ ห้องน้ำมีครับสะดวกสบาย น้ำอาบ มีครับข้างหน้าข้างหลังด้านข้างมีหมด โอเคกินข้าวกันครับวันนี้
ชาบูชาบู โอ้ย